จั่งซี้ล่ะ ยายบ้านนอกบ่เคยมีเครื่องปั่น ปั่นก็บ่ถอดอันแนวครอบใบปั่นออกพุ้นน่ะ ปั่นใส่กับบักพริก สิว่าเครื่องเขาบ่ดีก็บ่แม่นเด้ยาย ปั่นไป 40 วินาทียาย ผลลัพธ์ที่ได้นี่ อันที่มันบ่แหลกเนี่ยมันคาปั่นใบอันนี้อยู่แหละนี่ <laughs> สนใจกดดูรายละเอียดสินค้าจะเป็น YOTEX ปึกคักเนาะนี่ นี่แหละซุมบ่ได้หนังสือคัก ก็เนี่ยก็อยากเฮ็ดนายนอกนายหนาเนาะ โอ้ย บ้านนอกเข้ากรุง ใส่ข้าวคั่วลงไป แล้วก็ นี่ยกมาเลย ตรงลงล็อก ปั๊บ มันไม่ตรงล็อกเลยนี่ โอเค เป็นไปตามนั้นนะยาย เป็นไปตามคลิปเปิดหัวกับเครื่องบด เครื่องปั่นบด YOTEX ของเรานี่ เขากำลังนั่งเล่นอยู่นี่ อันนี้โชคดีครับ นี่ บูมก็กำลังซ่อมเครื่องปั่นนี่ ข่อยจักสิได้บ่ได้ อันนี้ก็สิเป็นเบาะรถมอไซค์ที่เฮารีวิวไป เบาะขาดแล้วเป็นผ้าหุ้มเบาะรถมอไซค์ นี่ ข่อยสิเว้าให้ฟัง เมื่อวานนี้มีแต่เรื่องอยากหัว แล้วเขาเว้าเรื่องกากเพชร ขอนอกเรื่องนิดหน่อยนี่ จะเห็นกากเพชรข่อยบ่ ข่อยนะมีเงินอยู่ในอัน True Money Wallet ก็เลยว่าสิกดสแกน มาสิสแกนค่าของเงินนี่หั้นก็บ่หลายดอก เขาเลยว่า คุณยังไม่ยืนยันตัวตน แนะนำให้ไปยืนยันตัวตนที่เซเว่น ก็เลยไปเซเว่นเมื่อวาน ไปที่นั่นก็ให้ เฮาก็กดบาร์โค้ดของอันวอลเล็ตของเฮาขึ้นมา แล้วก็เอาบัตรประชาชนเสียบหม่องหั้นล่ะ ไปที่นี่แล้วขั้นตอนต่อไปก็เป็นการสแกนหน้า แล้วพนักงานสิให้เฮามาสแกนต่อของเฮาเองจั่งซี้นะ ไปที่นี่ <laughs> ข่อยก็นี่แหละ สภาพนี่แหละ นี่ ทากากเพชรแล้วก็ม้วนผมใส่ที่คาดผม ข่อยก็เลยมาสแกนอยู่หน้าเซเว่น สแกนเทื่อแรก บ่ผ่าน บ่เป็นหยัง เทื่อสอง เทื่อสาม บ่ผ่าน อ้าว เป็นหยังวะ เทื่อที่สี่ โอ้ สงสัยกูใส่ที่คาดผมกบไม่จับหน้ากบหรือเปล่าวะ กูบ่ผ่าน สแกนเทื่อที่สี่ บ่ผ่าน เทื่อที่สาม เทื่อที่ห้า เทื่อที่หก มันว่าข่อยใส่แว่นตายายเนี่ย แต่ซุมื้อแม่มก็บ่ทาตาแม่มดอก ย้อนมื้อวานนี่ล่ะไปแลกไข่ บัดทีนี้โทรศัพท์เครื่องนั้นน่ะ Redmi Note 8 มันติดอันนั้น มันติดอันเคสไป แล้วทีนี้น้ำอยู่ในเคสมันนั่น มันหายเบิดแล้ว แล้วมันสิเป็นอันกากเพชรอยู่ในหั้น แล้วกากอันมัน เคสมันแตกก็เลยมาทาตา นี่ นี่ล่ะ ก็เลยมาทาตา ว่าข่อยใส่แว่นตา บัดทีนี้ทำไง เฮ็ดจั่งใดเฮ็ดบ่ได้ โมโห นั่งอยู่ไม้อ่อนอยู่หน้าเซเว่น มันก็เป็นอ่างปลานะ ข่อยก็เอามือไปจกน้ำในอ่างปลามาลูบตาออก มันก็บ่ผ่าน มันก็ว่าข่อยใส่แว่นตา ข่อยเลยว่า เออ เดี๋ยวกูไปเฮ็ดต่ออยู่บ้าน แต่ว่าหลายรอบอีหลี เป็นเกือบ 10 รอบยาย ข่อยเลยมาเฮ็ดอยู่บ้าน อยู่บ้านก็ผ่าน เออ คิดออกแล้ว กูต้องไปล้างหน้าวะ พอแต่ไปล้างตาออก ระบบปิด ให้ไปติดต่ออัน True Money ศูนย์ทรูกับอันตู้ True Money พะนะ นี่แหละยาย แต่ขนาดปั่นเครื่องปั่นบ่ถอดใบอันนี้ก็แนวครอบใบมีดก็พอแฮงแล้วเด้ มีแต่เรื่องอยากหัว เป็นเรื่องตลกไปนี่ วาสนาฟ้าปิ้นคัก คนอื่นน่ะเขาสิบ่เฮ็ดได้เฮ็ดยากกว่านี้ ข่อยยากแต่ข่อยยากเบิดบ้านเบิดเมือง มาเว้าเรื่องอันนี้เครื่องปั่นต่อ อันนี้บ่ได้โทษแบรนด์แท้ๆ ถ้าแบบข่อยบอกเลยว่าแบรนด์นี้โอเค ถือว่าเครื่องแรงเด้ยาย เฮาบ่ได้ถอดอันใบพัด ใบครอบอันใบมีดออกแม่นบ่ มันก็ยังปั่น เครื่องมันก็ยังปั่น มันบด บักพริกข่อยได้กระปุกหนึ่ง แล้ว <laughs> ส่วนมันสิปั่นนั่นใบพัดพลาสติกที่มันครอบใบพัดไว้นะ ถือว่าเลิศ ดีแฮงยาย แต่ว่าแนะนำว่าอย่าใช้ต่อเนื่อง สมมุติถ้าเครื่องฮ้อนบูขายไปเลยตู ข่อยก็สิได้ขายคลิปนั้นคลิปเดียวยาย ที่ข่อยลงไปนั่นล่ะ ได้ขายคลิปนั้นคลิปเดียว บ่ได้เครื่องน็อกขึ้นพุ้นน่ะ ช่างกำลังเฮ็ดอยู่ แต่ว่าบ่รู้สิได้ แต่กะด้วยความที่ว่าอัน คันบ่เป็นนายหน้า <laughs> ก็บ่ได้ซื้อเครื่องปั่นยาย เกิดมาจนอายุ 40 บ่เคยมีเครื่องปั่นของเจ้าของ บ่รู้ว่าต้องถอดใบพัดออกก่อน ศึกษาก็ว่ายายเจ้าก็บ่ศึกษาข้อมูล โอ๊ย ก็บ่ได้ศึกษาแล้ว ก็สิว่า โอ๊ย มื้อนี้กูมา กูสิเฮ็ดอันหม้อไฟฟ้า กูสิรีวิวหม้อไฟฟ้า คั่วบักพริกแล้วกูสิเอาเครื่องมาปั่นจั่งซี้นะ เพราะว่าไปเบิ่งในอัน ในหน้าพวกออนไลน์สิว่าเป็นสินค้าขายดีจั่งซี้นะ ก็เลยอยากมารีวิว แล้วเจ้าของประจำก็ซื้อบักพริกป่นอันข้าวคั่วอยู่นำตลาดเทื่อละถุงละ 10 ถุงละ 20 ถุงละหั่น 50 ถุงละ 100 ประมาณนี้นะ ยายก็เลยว่า ซื้อมาลองเบิ่งก่อนนะ ได้ เป็นนั่นน่ะ ได้คอนเทนต์พร้อม ได้ของใช้พร้อม ได้ขายของพร้อม ถ้าใช้ดี ก็เป็นคนปกติ ถ้าใช้ดีข่อยก็สิแนะนำนะยาย ถ้าเป็นของนะ ถ้าใช้บ่ดีข่อยก็เฉยๆ บ่ได้มีหยังเกิดขึ้น ว่าข่อยเสียเงินซื้อเองทุกชิ้น แล้วก็ใช้เอง ถ้าบ่ดีก็เฉยๆ บ่มีหยังเกิดขึ้นจ้า บางเทื่อเฮ็ดคลิปรีวิวไปก็ลบทิ้ง บางเทื่อก็บ่ได้ลง ถ้าใช้แล้วมันบ่โอเคนะยาย แล้วก็สินค้าต้องราคาบ่แพง แต่ว่าก็สิได้อุดหนุนเครื่องบดเขามาใช้ยาย ถือว่าใช้ดีแฮง แต่เจ้าของเห็นปึกเอง ซุมบ่ได้หนังสือนะ บ่ได้หนังสือแต่อยากเห็นนายหน้า บ่ศึกษาข้อมูลในการใช้งาน แต่เก็บไว้เป็นประสบการณ์ยาย ข้อยสิบอกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวข้อยให้ข้อยเก็บเงิน ข้อยสิซื้อมาใช้อยู่ เรื่องเขาดี ราคาว่ายังราคาแค่เท่าใดวะ 2 ลิตร อัน 167 167 บาท ยายส่งฟรีนี่ ผู้ใดสนใจอยากหาเครื่องปั่นเครื่องหยังราคาบ่แพงแบบขนาดครอบครัวเอาเครื่องนี้ แต่ว่าต้องถอดใบพัดออกเลยยาย แล้วข้อยสิบอกหมู่เจ้าอย่างหนึ่งเด้อทุกคน ถ้าอิหยังที่มันพลาดไปแล้ว มันผ่านไปแล้วยาย เจ้าจะไปคิดเสียดาย <laughs> บ่คิดก็ว่า อย่างน้อยกูก็ได้คอนเทนต์ ได้คอนเทนต์ ได้ขายอยู่คลิปหนึ่ง คุ้มค่าแล้ว คิดไปมันก็เสียดาย มันก็เสียความรู้สึกว่า เป็นหยังกูคือ ก็สิไปคิดไปว่ากูเป็นหยังกูคือบ่ศึกษาข้อมูลก่อนมาใช้มาเฮ็ดหยัง เฮาก็เก็บไว้เป็นประสบการณ์ทีหลัง จำใส่สมองไว้ว่าซื้อเครื่องบดหยังมาต้องถอด <laughs> อันพลาสติกที่ครอบบัตรออกก่อน ครอบบัตรพุ้นนะ ครอบใบมีดนี่ หลงสาวไปทั่วนี่ ครอบใบมีดออกนี่ ผ่านไปแล้วก็ผ่านไป อย่าไปคิดอิหยังหลาย เก็บไว้เป็นประสบการณ์ ให้ชีวิตคิดบวก รอบหน้าเอาใหม่ รอบหน้าสิเฮ็ดให้ดีกว่านี้ อิหยังก็สิประมาณนี้แหละยาย <laughs> จะเป็นบ่หนังสือ ถ้าผู้ใดอันแบบว่าถือว่าโอเค เครื่องแรกว่าถือแนะนำเลยยายแบรนด์นี่ เดี๋ยวข้อยเก็บเงินข้อยสิซื้อมารีวิวให้หมู่เจ้าใหม่ ทีนี้ข้อยสิถอดอันปลอกใบมีดออกดอกบัดนี้ คลิปนี้ก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะ มาเว้าบ่อยซื่อ <laughs> ได้ขายคลิปเดียวยาย แต่ว่าถามว่าแบรนด์นี้ดี ดีจ้ะ ดี ดี ผ่าน ผ่านเลยยาย ไปซื้อเอาโลด อยู่ตะกร้าข้อยนั่น